พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น
Hello, good morning all students. สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง อุปกรณ์สำหรับการสื่อสารค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูแก้มมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะเด็กๆ คือคำว่า telephone แปลว่า โทรศัพท์ค่ะเด็กๆ มาสะกดพร้อมๆครูแก้มเลยนะคะ T E L E P H O N E อ่านว่า telephone แปลว่า โทรศัพท์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็ก
วันที่ 2 เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประเภทของการสื่อสารค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ประเภทของการสื่อสารมีอะไรบ้างนะ เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ทีวี โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ จดหมาย และยังมีอื่นๆอีกนะคะ
วันนี้นะคะครูแก้มมีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยนะคะ อะไรเอ่ยที่สามารถใช้รับชม พร้อมกับฟังเสียงได้ ข้อที่ 1 หนังสือพิมพ์ ข้อที่ 2 ทีวี หรือว่าโทรทัศน์นั่นเองค่ะ มาช่วยคุณครูแก้มตอบกันหน่อยค่ะเด็กๆ เฉลยค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 ทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูแก้มมีการบ้านมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือ นี่เลยค่ะเด็กๆ การระบายสีภาพเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าภาพในใบงานของเรานะคะ คืออุปกรณ์การสื่อสารชนิดใดคะเด็กๆ เรียกว่าอะไรเอ่ย โทรศัพท์นั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ หรือคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องอุปกรณ์สำหรับการสื่อสารนั่นเองค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ